สวัสดีครับมื้อนี้ช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนพามาเบิ่งธุรกิจใหม่ของช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนนะครับ นี่ครับธุรกิจใหม่ครับ ส่งน้ำดื่มแพ็คนะครับ นี่ น้ำดื่มแพ็คนะครับ เด้อนี่น้ำดื่มแพ็ค ธุรกิจใหม่ครับ นี่ ธุรกิจใหม่ครับเด้อนี่ ส่งน้ำแข็งแล้วก็มาส่งน้ำดื่มแพ็คด้วย มีแพ็ค ใหญ่นะครับ600มิลลิลิตรแล้วก็ แพ็คเล็กนะครับ นี่แพ็คเล็ก 350มิลลิลิตรนะครับเด้อ นี่ออกลงทุนออกรถโฟล์คลิฟต์ครับนี่โฟล์คลิฟต์ โฟล์คลิฟต์นี่ครับโฟล์คลิฟต์คันนี้ ออกโฟล์คลิฟต์มายกน้ำโดยเฉพาะครับ นี่ครับ อันโมนี่ขายไปแล้วครับนี่เป็นเลท เพิ่นจะมาส่งเป็นเลทครับนี่ มาเป็นพาเลทเลยครับนี่ เลทหนึ่งก็150แพ็คเลยครับนี่ หนึ่งเลทก็150แพ็คครับเตรียมเลทนี่ครับ มันจะมาเป็นเลทจริงๆนะครับนี่ นี่ครับเป็นเลทจริงๆเลย นี่ครับเป็นเลท จะมาเป็นเลทแบบนี้นะครับนี่ เลทละ150แพ็คเลยครับเด้อนี่ ส่วน อันน้อยนี่ก็ เลทละ250แพ็คบ่แม่น250แพ็คครับเลท อันนี้แพ็คน้อยครับแพ็คน้อย แพ็คน้อยครับ เลทนี่ก็250แพ็ค ส่วนเลทนี่ขนาดกลางครับขนาดกลางก็150แพ็คครับนี่ จะเป็นลักษณะนี้ครับมา ใส่เลทมาเลยครับนี่พลาสติก หุ้มมาพร้อมนี่ พลาสติกอ้อมเลยครับนี่ นี่ทีละครับ วันนี้เราก็ต้อง เอารถ นี่ครับเอารถมายกครับนี่ รถโฟล์คลิฟต์ ลงทุนซื้อรถโฟล์คลิฟต์ครับคันนี้ เป็นเครื่องดีเซลครับเครื่องดีเซล แต่บ่รู้ว่ามือใดนะครับเพราะว่ามันรถรุ่นก็เก่าหลายเติบแล้วแต่ว่ายกลงได้ครับยกลงได้ ซื้อมา 75,000ครับ75,000รวมถึง เอารถ ไปลากมากเอาไปเข็นมากอะ เกือบ 78,000นะครับประมาณนั้นนะครับประมาณ 78,000คันนี้ ลงทุน 78,000ครับ ลงทุน ธุรกิจใหม่ของช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนครับ จากนี่ครับขายน้ำแข็งครับนี่ อันนี้รถน้ำแข็งครับผม จากขายน้ำแข็งก็มาเพิ่มธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งขยายกิจการครับ ส่งน้ำแข็งแล้วก็ส่งน้ำแพ็คขายน้ำแพ็คด้วยครับ
พี่แมวพี่แมว
นี่ครับน้ำแพ็ค
พี่แมว
เวลาเอาไปบ่ครับนี่ ถ้าเอาไปหลายก็ขึ้นหลังคาครับเทิงหลังคาเลยครับแต่คันบ่หลายปานใดก็จะเอาใส่ใน หน้าเบาะซ้ายครับซ้ายคนขับนี่ครับใส่ไปแบบนี้ครับ
น้องมาเก็บกระเป๋าน้องนะนี่
ใส่ไปแบบนี้ไปใส่ไปขายครับ ก็จะใส่เต็มนี่ก็ประมาณได้ประมาณ45แพ็คครับ ใส่ไปเต็มหน้านี่ครับ45แพ็ค ประมาณนี้ครับ นี่นะครับเพราะว่า จงไว้แต่คนขับอย่างเดียวครับนะ มองนางคนขับ
แปดไม่เก่า
ส่วนนี้ก็ใส่ไปเต็มเลยครับ ใส่ได้เต็มนี่ก็45แพ็คครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ตอนนี้กำลังเอาขึ้นอยู่ครับเพราะทำได้แล้วดีครับเอาขึ้น จะเอาขึ้นอยู่ครับ
เอามาขี่รถบานไหม
นี่ครับ จะเอาขึ้นรถครับเอาขึ้นรถ
มันไปดูกัน ตาก็จะสื่อทางไม่ใช่ไหม
นี่ครับ จะเอาขึ้นใส่นี่เลยครับ จะเอาเลี้ยงไว้อย่างที่ครับ
ไปยันไปยันไป
นี่ครับ
เอาเต้นได้ เป็นวัดอยู่แล้ว แต่ว่ากระเป๋าใบหน่อยกว่ากระเป๋า จ้องกระเป๋า เล็กหน่อยกับมือสั่นไพ่ ก็ต้องเยียบกันหน่อย ฝนตกเปียก ก็สีแดงหมดข้างนอกฝนตกหูบ่ ฝุ่นเจ็บที่รถหลาแล้ว ที่รถ แล้วก็รถมันว่าขี้ก็ไปขี้ตัว บด เอาพ่อนี่ไม่รอดเบิ่งกันน่ะเก็บยังวุ่นวายเก็บเก็บกันหนี
นี่จะยกรถ
เอายกยกยกรถยกรถ ขึ้นขี่แม่ ติดแล้วเอา มันน้ำลายมันหนีมันบ่งับปากแค่เกีย เกียตัวไหนขึ้นล่าหมด ดำปื้อปื้อ
อร่อย หมดแหละแม่
แค่ขยะ
ไปกินหมดแหละ
ถ้าเบิ่งมันสิล่มถ้าเบิ่งมันสิล่มถ้าเบิ่งมันสิล่ม ถอยมา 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 รับรถยก พุ่นพุ่น พุ่น
ตัน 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 ตันรถไถเล่นบ่ ตันเล่นรถ
เอามาหาแม่เร็วมาหาแม่
บ่ต้อง
เอารถมาหาแม่
อากาศเดิน ตามหาย
นี่ครับ เอาขึ้น
ก็เปียก โอ้ย
นี่ครับเอาขึ้นแบบนี้เลยครับ ตอนนี้ยังไม่เต็มดีครับเหลืออีก
ไม่น้อย ประตูของน้องเอ๊ะแม่
เหลืออีกหลายอยู่
ตูน่ะ
เหลืออีกหนึ่งหนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ด เหลืออีก7แพ็คครับ จะได้45แพ็คทั้งหมดนะครับ เอาใส่มาแบบนี้เลยครับ ครับขอบคุณมากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ช่องเทวดาท่าจะเพี้ยนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม นี่คือธุรกิจใหม่ของ เทวดาท่าจะเพี้ยนครับ ขายน้ำแพ็ค นะครับ จากเดิมขายน้ำแข็งหลอด
เอาแม่แป้น้ำ
ครับ นี่ขายน้ำแข็งหลอดวันนี้มาขายน้ำแพ็คต่อครับ
มามา
เป็น รายได้เสริมครับรายได้เสริม
เจ้าน้ำเจ้าน้ำ
ครับ
ที่แม่เอาน้ำมาของแถมมา
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม
มาแม่ไปเอาน้ำกัน เอาน้ำปั๊มแป๊ม